นี่ไง
อะไรคะ
<laughs>
ไก่ สุ่มไข่
เออ อันนี้เป็นศาลากลางเก่า โห เงียบเลยอ่ะ เตรียมหรือว่า เนี่ยอยุธยามรดกโลกเนี่ย
ไอ้อามาไฟแม่งดับหมดเลยว่า อ๋อนี่ไงยังมี
<laughs>
เดี๋ยวสิ
อยู่
โอเค
เออ
นี่นะคะ ปางช้างข้างหน้า คุ้มขุนแผนค่ะ
อ่าพี่
สาธุนี่ค่ะหนูศาลหลักเมืองค่ะ
อันนี้ ศาลาศาลหลักเมืองค่
ค่ะ
สารเมืองค่ะสาธุ
ะ
กราบ
ค่ะ
สาธุ
ขอให้ลูกหายขาชาทีเถอะ
ขอให้ นี่ ขอให้ลูกมีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ ศาลหลักเมืองพระนครศรีอยุธยานะคะ นี่แสงไฟ แสงไฟ
อ้าวสวยนะ
แต่แล้วค่ะสวยไหมสวยไหม
เราก็ไม่มีโอกาสมาดูนะ
เราอยุธยาเราต้องชมคนของเรา
เราก็ไม่เคยมาดูเอง
ส่วนซ้ายมือนี่ก็เป็นคุ้มขุนแผนค่ะ
เขาไลฟ์อยู่
คุ้มขุนแผน อันนี้คุ้มขุนแผนนะคะ อันนี้มองทางด้านซ้ายมือนะ ส่วนด้านขวามือเป็นวัดพระรามค่ะ ก็ วัดที่ว่าตรงข้ามกับพระเจ้าอู่ทองค่ะ ผู้ก่อสร้าง มาก่อสร้างเมืองใหม่กรุงศรีอยุธยา นี่ใกล้ถึงแล้วค่ะ หลวงพ่อ
ประกอบ
มงคลบพิตรค่ะ ข้างหน้านี่ก็จะเลี้ยวขวานะคะ ก็จะผ่านองค์พระเจ้าอู่ทอง เลี้ยวขวาแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็จะไม่เห็นองค์ท่านนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนอยุธยาก็จะมองสายตาก็จะปุ๊บจะรู้
เอ๊ะซ้ายหรือขวาคะ
เอาซ้ายค่ะซ้าย ซ้ายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงลานที่เขาจัดงานแสดง ตอนนี้มีมวย <laughs> แต่ตอนนี้สนามก็คงจะหมดแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้สามทุ่มกว่าแล้ว
โอ้มา
สถานที่นี้ก็เป็นสถานที่จัดงานอยุธยามรดกโลกนะคะ ก็จะโอ้โห คน เดินเก่งก็เดิน แต่ก็จะมีรถข้างหน้าก็จะ เป็นที่ จัดงานนะคะ คือหลังวัดมหาธาตุ ก็จะเป็นลานลานจัดงานของอยุธยาตลอด วันนี้ก็มีงานมวย วันนี้ ขวามือนะคะ ขวามือวัดมหาธาตุ วัดหลังคาขาว ซ้ายมือก็วัดราชบุรณะค่ะ มีเสียงเพลง ยังมีนะคะ <laughs> มีแต่เต็นท์ <laughs> ยังมีนะคะ มีแต่เต็นท์ หมดแล้ว งานหมดแล้ว อืม
เห็นค่ะ
แสงไฟสวยจังเลย
พาคุณแม่มาด้วยนะ
<laughs> ดูเบื้องหลัง
เบื้องหลังการถ่ายทำ
อืม นี่นะคะ แสงไฟอยู่ในนี้
อ้าวอ้าว
นี่
จะไปไหนคะ
นี่
บอกว่าจะเลี้ยวขวา
รถมาเยอะแยะเลย รถเยอะแยะเลย ซ้ายมือนี่ก็เป็นสถาบันที่ผอ.ติ๋มจบมาค่ะ
ขวามือแล้วคะ
อืม
ขวามือสวยงามสวยนะคะอืมขวามือสวยงามนี่ไม่ได้
ส่วนขวามือนี่ค่ะสวยไหมคะ มรดกโลกค่ะ วัดมหาธาตุค่ะ
เราจะวงไปขวาใช่ไหมคะ
วนขวา วนขวาก็ไม่มีอะไร วนซ้ายก็
เลี้ยวซ้ายค่ะ
มันจะหมดแค่นี้ค่ะ จะมีอีกทีก็คือที่หน้าวังอะค่ะ แต่ก็คือนี่ก็จะไม่ค่อยเห็นไฟ ตอนนี้ที่จะไฟมาดูไฟกันก็วัดมหาธาตุกับวัดราชบุรณะค่ะ ถ้าในเมือง
อืมสวยดีนะ
สวยค่ะสวย
ดูสิ ดูมองเข้าไปสวยงาม ใช่สวยมาก
<laughs>